พื้นฐานของคนลัคนาราศีกรกฎนะฮะในพื้นฐานของคนลัคนาราศีกรกฎนะประจำวันที่ห้ากันยาจนถึงวันที่สี่ตุลาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เฮ้ยเดือนที่แล้วคุณเห็นอะไรคุณปัญหาของคุณจะเจอเรื่องอะไรที่มันเป็นปัญหาบ้างวันนี้ไปดูกันว่าคุณจะดีขึ้นครับ โอเคในพื้นฐานนะครับของคนลัคนาราศีกรกฎนะมาเลยครับนะในเรื่องแรกเลยนะพื้นฐานนะครับทางด้านเรื่องของหน้าที่การงานหน้าที่การงานเกิดขึ้นสำเร็จแน่นอนโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณใครตกงานอยู่ได้งานแน่นอนครับและสำคัญเลยครับการโฟกัสนะฮะในช่วงเวลานี้จะเจอความสำเร็จในสิ่งที่เป็นตัวคุณของตัวเองเลยนะโอเคต่อมาครับคนที่อยู่ในวัยเรียนนะจ๊ะสถานการณ์ในวัยเรียนเป็นยังไง พร้อม กับทุกๆโอกาสได้รับโอกาสดีๆได้รับข่าวดีและสำคัญเลยได้เจอในมุมที่เป็นตัวเองมากๆด้วยและสำคัญเลยในช่วงเวลานี้นะครับ บอกเลยว่าจุดที่เรายืนอยู่คือจุดที่เพอร์เฟกต์ที่สุด แล้วก็ทุกๆการตัดสินใจในช่วงเวลานี้จะคมมากอ่าการตัดสินใจในช่วงเวลานี้ว่าจะทำยังไงจะไปทางไหนจะลุยทางไหนคมแน่นอนครับขออย่างเดียวเลยคือขอให้ตั้งใจและโฟกัสกับมันนะทีนี้มาในมุมของการเงินจ้ะ โอ้การเงินนะครับในช่วงเวลานี้ถ้าใครในช่วงเดือนที่แล้วลำบาก เดือนนี้จะดีขึ้นครับ ถ้าเดือนที่แล้วดีขึ้นคือเดือนนี้ก็จะแบบกลับไปลำบากเหมือนเดิมก็ได้นะเออนะครับมันจะมันจะเป็นการสลับกันนะครับในช่วงเวลานี้นะเพราะได้ไพ่ชื่อว่า Rebirth เดี๋ยวแล้วถ้าเกิดว่าเป็นมุมของสุขภาพล่ะคนอยากรู้สุขภาพเป็นยังไงบ้าง ในช่วงในช่วงเวลานี้เรามันระวังเกี่ยวกับด้านเรื่องของฟืนไฟทั้งหมดเลยนะครับเรื่องน้ำร้อนลวกไฟดูดไฟช็อตนะฮะเออจะเป็นจังหวะนี้เลยนะครับแล้วก็สำคัญเลยคือ เรามาระวังเกี่ยวกับด้านเรื่องของดวงตาด้วยนะครับแล้วก็หัวใจนะฮะในในจังหวะของ <coughs> คนลัคนาราศีกรกฎนะมันสะท้อนออกมาเป็นเรื่องนี้นะเดี๋ยว ถ้าเป็นแบบนี้แล้วแล้วครอบครัวล่ะจะเป็นแบบไหนนะครอบครัวนะครับ ครอบครัวอบอุ่นครับ success ในความสุขของครอบครัวในเรื่องคู่รักนะครับปองดองอบอบอุ่นแล้วก็สำคัญเลยคือแก้ปัญหาทุกๆเรื่องได้หันหน้าเข้าปรึกษาครอบครัวคุณได้ได้เจอโอกาสดีๆและผลลัพธ์ดีๆเกิดขึ้นนะทีนี้มาในมุมของคนโสดกันบ้างคนโสดเป็นยังไง คนโสดครับของคนลัคนาราศีกรกฎนะครับในช่วงเวลานี้อยู่คนเดียวชิวๆง่ายๆเรื่อยๆอย่าหาเรื่อง ง่ายๆเสน่ห์นี้เสน่ห์มีก็บริหารไปนะครับแต่ถ้าเกิดคนไม่โสดล่ะแต่ไม่อยู่กินด้วยกัน อือหือ มีแต่ปัญหาเกิดขึ้นมาให้จุกจิก กวนใจรำคาญใจตลอดเวลาในช่วงเวลานี้ มันจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งไหมไม่ใช่แต่มันเป็นเรื่องของการเรียกว่าสิ่งแวดล้อมนั้นๆสิ่งแวดล้อมของของคนรักเราจะทำให้เราอ่ะอึดอัดใจผมพูดแบบนี้ดีกว่านะครับหรือเรานำความอึดอัดใจมาทำให้เขาอ่ะ จะต้องพลอยแบบเดือดร้อนไปด้วยจะเป็นเรื่องนี้เกิดขึ้นนะก็ระมัดระวังเลยครับ พ่อแม่เธอทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดพ่อแม่ฉันทำให้เธอรู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ยเออสังคมเพื่อนๆเธอทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดอะไรแบบนี้ครับอืมเพื่อนเธอเพื่อนฉันครอบครัวเธอครอบครัวฉันมันจะเป็นจังหวะนี้นะสู้ๆและผ่านไปให้ได้ถ้าชอบวิธีการดูแบบนี้รบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ